สวัสดีครับ วันนี้น้องปูนมาตอบคำถามแม่เนาะ เดี๋ยวแม่จะถามน้องปูน ไหนสอเสือเอ่ย สอเสืออยู่ไหนครับ น้องปูนรู้จักไหม หาหน่อย เก่งมาก แล้วไหนดอเด็กคะ ดอเด็กอยู่ไหน ดอเด็กอยู่ไหนเอ่ย น้องปูนรู้จักดอเด็กไหม ดอเด็กอยู่ไหนคะ วางที่ดอเด็กเลย วางที่ดอเด็ก ดอเด็กอยู่ไหน ฮะ ฮะ เออ วางที่ดอเด็ก เก่งจังเลย อ๋อ ตัวต่อไป ธอธงอยู่ไหน ธอธง เอาไปวางที่ธอธง เอาไปวางที่ธอธง ธอธง โอ้ เก่งจังเลย อ่ะ ตัวต่อไปไหน ไก่ กอไก่กุ๊กกุ๊ก ไม่ใช่ กอไก่กุ๊กกุ๊ก เก่งมากมาก ลอลิงอยู่ไหน ลอลิง ลอลิงอยู่ไหนครับ ลอลิงจิ๊กจิ๊ก หาเจอไหม ลอลิงจิ๊กจิ๊ก ลอลิงจิ๊กจิ๊ก ลอลิง ลอลิงอยู่ไหน ลอลิงอยู่นี่ ลอลิงจิ๊กจิ๊ก ถูกต้องครับ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่อยู่ไหน ยอยักษ์ ว้าว เก่งจัง แล้วไหน คอคนอยู่ไหน คอคน ป๊าป๊าอยู่ไหน คอคน คอคนชี้หน่อย คอคนอยู่ไหน คอคนอยู่ไหน ชี้ก่อนเร็ว ว้าว เก่ง ยอผู้หญิงอยู่ไหนคะ ยอผู้หญิง ยอผู้หญิง ชี้ดีๆ เก่ง ดอเด็กอยู่ไหน ดอเด็ก น้องปูนอยู่ไหน ดอเด็ก ดอเด็ก ว้าว เก่งจังเลย ไม่เป็นไร ฟอฟันอยู่ไหน ฟอฟันเร็ว จะเสร็จแล้ว เร็วเร็วเร็ว เสียงดังเฉยๆ ฟอฟันอยู่ไหน ฟอฟัน ว้าว เก่งจัง อ่าน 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 ไหนเป็ดคะ เป็ด เป็ดมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกเป็ดมีทั้งหมดสี่ตัว อ่ะ เปิดต่อ โอ้ อะไรคะเนี่ย อะไรคะ น้องรู้จักไหม คืออะไรอ่ะ ไม้ ไม้ อันนั้นอะไร อ๋อ ดอกไม้เหรอคะ น้องพูดเร็ว ดอกไม้ อ๋อ น้ำ เป็ดว่ายน้ำเหรอ มีอะไรบ้างในน้ำคะ มีเป็ดแล้วมีอะไรอีก ครับ เป็ดหัวทิ่มเลย ทิ่ม แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก อู้ อะไรเอ่ย อะไร อะไรคะ มีอะไรบ้างในน้ำบอกแม่หน่อย มีอะไรบ้างคะ จบยัง จบแล้วเหรอคะ เอาจ้างด้วยเหรอ อะไรนะ เอาแพนด้า เอาแพนด้า ด้า แพนด้า นั่ง อ่ะ ปิด อ่ะ เก็บไว้ โอเค อ่ะ เก็บไว้ค่ะ